สวัสดีครับ สวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผม อาจารย์น๊อตตี้ นายกสมาคมคนนอนนอก เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นขอคนละ2แชร์ครับ วันนี้เรากลับมาแล้ว อาจารย์กลับมาแล้ว วันนี้เรามาด้วยเนี่ย แก้วตาพญานาคเนี่ย นะครับ เรากลับมาเราจะทวงบัลลังก์ให้ได้ เมื่อวานนี่บาดเจ็บสาหัสไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวหรือว่ารัฐบาลต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานผมนอนไม่หลับ วันนี้ผมยังไม่กินข้าวเลยตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าผมอิ่มไม่ใช่นะครับผมกินไม่ลงผมก็เสียใจนะลูกศิษย์นะคนก็ด่าผมเยอะๆหาว่าผมโม้ผมคุยบ้างก็มันเข้าจริงๆอ่ะ603มาตอนมันเข้ามันก็เข้าตอนไม่เข้ามันก็ไม่เข้าเนาะต้องขอโทษด้วยอ่ะฟังเพลงกันก่อนครับใครอยากฟังก็ชื่อเพลงว่าตำหนักปู่ใหญ่นะครับ เพลงตำหนักปู่ใหญ่
โม
ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุกงวดณตำหนักปู่ใหญ่ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างเคารพปู่ใหญ่
ของอาจารย์น็อต
ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับองค์พญาเล็บคุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไล่ส่งนะครับตอนนี้ยอดของค้างเยอะเลยต้องขออภัยด้วยหากส่งช้านะครับ
อาจารย์น๊อตตี้วิบวับ
ตอนนี้มีมิจฉาชีพออกอาละวาดเยอะ
ทำดีมันอยู่ที่ใจทำ
เลขบัญชีออนะต้องบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ
นับถือพระตำหนักปู่ใหญ่
ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาผู้ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูกหลานปู่ใหญ่
ขอให้รวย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 
ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาผู้ใหญ่ก็ให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่
แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูก
หลานปู่ใหญ่
ขอให้รวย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 
ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ถ้ายังรักอาจารย์ยังเชียร์อาจารย์อยู่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะกดแชร์ให้ด้วยเมื่อวานคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับแล้วก็ยอดดู YouTube เมื่อวานเยอะพอสมควรแล้วก็ยอดคอมเมนต์เป็น500คอมเมนต์เลยต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่ยังจะอยู่ข้างกันนะครับวันนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับอาจารย์ไปนั่งทบทวนตัวเองมาเป็นวันเลยว่า เราจะไหวไหมนะครับเพราะว่า โดนเยอะโดนกระแสสังคมเยอะนะครับ
ไม่ได้โม้ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุกงวดณตำหนักปู่ใหญ่
ฟังเพลงก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเอาฮานอยกันเนาะ
FC ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างเคารพปู่ใหญ่
ร้องให้ได้นะครับร้องให้ได้นะ
อาจารย์น็อตตี้
ชื่อเสียงเขาเรื่องลืออีหลีพาลูกศิษย์รวยทั้งปี
อาจารย์น็อตตี้
อาจารย์นอตตี้วิบวับ ทำดีมันอยู่ที่ใจทำไปแล้วใจเป็นสุขลูกศิษย์ต่างศรัทธานับถือพระตำหนักปู่ใหญ่ ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาผู้ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูกหลานปู่ใหญ่ ขอให้รวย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 ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาผู้ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลาน
ปู่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูกหลานปู่
อ่ะปากกากระดาษขึ้นมาเลยจ้ะ
ขอให้รวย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 
รอนะคะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 16 มีนาคม 64 ค่ะนะคะเป็นชุดให้ดับบนที่เลข2จริงๆค่ะล่างนะคะงวดที่ผ่านมานะคะให้ 3773 ล่างเช่นเคยนะคะของแอด2เมืองชายชุดนี้ค่ะ4ค่ะให้เด่นที่ 59 นะคะแต่ว่ามีชุดรองเล็กๆอยู่ค่ะคือ 57 แล้วก็ 99 ด้วยนะคะสำหรับชุดเด่นของแอด2เมืองชายขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ อีกครั้ง
อ่ะนะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องเข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาบอกแนวทางไฮนะฮานอยต้องบอกว่าก่อนอื่นไม่สนับสนุนเล่นการพนันที่นี้ตอนนี้มี ไม่ว่าจะเป็นลายปลอมเพจปลอมลายวัตถุมงคลปลอมอย่างนี้เลยเราต้องดูด้วยนะครับดูเลขบัญชีนะเลขบัญชีอเนี่ยเดี๋ยวอท่องให้ดูว่ามีตัวไหนนะครับดูนะมันต้องเป็นบจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับแล้วก็เลขบัญชีเนี่ยคือตัวนี้ครับ074 15 35 572ฟังอีกครั้งนะครับ074นี่แหละ1535572องศาเราต้องประมาณนี้นะครับบจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะถ้านอกนั้นไม่ใช่นะอันนั้นของปลอมหมด นะครับก็ต้องดูด้วยนะครับลายปลอมใครอยากเข้ากลุ่มก็เดี๋ยวปักไลน์ add ให้หรือ add ID นี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอา ID ให้เลย แป๊บหนึ่ง แต่ต้องไปบูชาพยาแล้วนี่ครับ ID ครับ S sign เนี่ย536 GG KTX นะครับเนี่ยนะหรือพิมพ์คำว่ากลุ่มมาหรือบูชามาก็ได้เดี๋ยวเพจเด้งแชทไปหาใน YouTube เดี๋ยวผมปักหมุดไว้บนสุดแล้วคลิกเข้าหรือว่า add ID นี้มาเลยนะครับ ใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับ นะจะให้บูชาพญาเล็บคุด399หรือว่าเหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นหนึ่งถ้าบูชาเหรียญจะได้เข้าห้องที่ดีที่สุดนะครับแต่เหรียญจะ999นะโอเคนะครับ วันไหนหาไม่เจอเปิด YouTube เลยอาจารย์น๊อตตี้พารวยคนติดตาม170,000แล้วนะครับโอเคแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับฟัน2รูด2วิ่ง2ครับวันนี้จะเอาคืนให้ได้เลย นะครับ27 24 47 22 25แล้วก็20นะครับ27 24 47 22 25แล้วก็20ครับ3ตัวมี274 275 270นะครับ274 275 270ตัด74 75 70เล่นด้วยเม็ดเดียว2772นะครับวันนี้ขอให้เฮงรวยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับพยาและพุทธอาจารย์กำลังไล่ส่งนะครับรอหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งรอบ2นะครับ ก็ถ้าวันศุกร์ยังไม่ได้รับค่อยแจ้งมาใหม่นะครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครรักอาจารย์ก็แชร์ด้วยบ๊ายบาย
ริยมาตแมนพุทธบาทธุลีก่อนมุนินทรนาโท โลกลือดังสถาน อาภิวันธนาการไหวจอมธรรมพุทโธเทศเหนือเกตเก้าพระธรรมเจ้ายอด
603เลขออก603
บัดนี้
บ้า เออ
ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อย ส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่ข้าวเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละ100หมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ
ลูกหลานอยู่แท่นอ ให้องค์พ่อฮับหูสิ ท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ขั้นได้ยินเสียงลำหองลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำลายหลาย ถวยไทยแด่องค์พอ สิบลำไม่สาวลำไม่มีป่านหางไม่ดู สิบคนโซสาวคนโซมีป่านพอโมจะเล่น แท่นอ
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
พระมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวะตุเม
ภวะตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ